ดีค่ะเพื่อนๆมาเลยมาเลย เด็กๆใครที่มอบ วันนี้วันเด็กแห่งชาติ เด็กๆก็ขอให้ทำหน้าที่ของเด็กเด็กดี ก็ปฏิบัติ ตาม ที่พ่อแม่สั่งสอนนะคะใครเป็นเด็กดี เด็กดีเรียนดีนิสัยดีคนดีของสังคมก็พอแล้วนะคะ มา มามามา นี่ ปลาขาว ปลาซิวอ้าว ปลาซิวทอดกรอบวันนี้ พูดเรื่องเหม็นเหม็น ของเหม็น วันเด็กแห่งชาติ เด็กๆไม่ชอบกินเหม็นๆใช่ไหม มามามาจะทอดปลาหมึกให้คนละตัวคนละตัวปั้นข้าวเหนียวแจก เด็กๆก็ชอบค่ะว่าซั่นเอา เด็กๆก็มักทอดปลาหมึกอยู่บ่ เด็กๆกินผักนะนี่จะผัดผักรวมให้เด็กๆเด็กก็ชอบแก่ๆก็ชอบใครๆก็ชอบ อันนี้ปลานี่มันอากาศมันหนาว เดี๋ยวจะไปเอาผักต้มข้าวต้ม ใส่ใบเตยต้มข้าวต้มกับ กับแก้มข้าวต้มกับ นี่ปลากรอบ โรยพริกกรอบพริกกรอบกรอบปลาก็กรอบนะคะทานกับข้าวต้มร้อนๆ เดี๋ยวไปทอดปลาหมึกก่อน ใครเหม็นใครชอบของเหม็นยกมือขึ้น ของเหม็นก็ชอบ ใคร มาเลยอันนี้ก็ ไปเอาเมี่ยง ทานเป็นกับแก้ม นี่ เมี่ยงใบมะยมใบมะยมมีสาร คลอโรฟิลสูงสุดอย่าลืมทานแหนมเมื่อวานทานแหนมหมดเลยกับใบมะยม วันนี้จะทาน ให้เข้ากับบรรยากาศ ข้าวต้มข้าวต้มเดี๋ยวไปทอดปลาหมึก มีผักกาดดองเดี๋ยวเอามาหั่น ข้าวต้มกุยข้าวต้มกุยมันจะผัดผัดรวมเมนูนี้ชอบไหมชอบไหม วันนี้วันเด็กแห่งชาติเด็กๆก็แฮปปี้นะคะ เด็กๆคือผ้าขาว เราจะเป็นแม่แบบที่ดีให้กับเด็กๆเด็กๆเปรียบเสมือนผ้าขาวใช่ เรามีแบบฟอร์มที่ดีพ่อแม่สั่งสอนดีต้นแบบ ครูดีอาจารย์ดี เราก็เป็น ที่ดีๆของสังคมนะคะอย่าลืม เด็กฉลาดชาติเจริญวันเด็กแห่งชาติ ใครอยากกินเมนูนี้มาเลยจ้า เดี๋ยวทำข้าวต้ม เด็กๆชอบข้าวต้มไหมจ้าแก่ๆก็ชอบเด็กๆก็ชอบใช่ไหม ทอดปลาหมึกก่อนนะจ๊ะ